สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง bananadiy นะครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมรถคันนี้นะครับเป็นรถ scoopy i นะครับอาการก็คือสตาร์ทมือไม่ติดนะครับแต่ว่าสตาร์ทเท้าติดปกติสามารถขับได้นะครับ แต่สตาร์ทมือคือกดยังไงก็ไม่ติดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับแม้แต่เสียงรีเลย์ก็ไม่ทำงานนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการไล่ระบบไฟสตาร์ทมือให้ดูนะครับว่าถ้าหากสตาร์ทมือไม่ได้เนี่ยเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับตรงไหนมีมันมันมีปัญหานะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง bananadiy ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าหากมีวิดีโอใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมได้นะครับ การทำงานของ Start มือก็จะมีอยู่สี่อย่างหลักๆเลยนะครับหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์ Start สอง แบตเตอรี่ สาม รีเลย์ สี่ ตัวไดสตาร์นะครับ ขั้นแรกผมก็จะเช็คที่ตัวแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับก็คือเช็คง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็เช็คแบตเตอรี่แบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับผมก็จะบิดกุญแจเนี่ยไปที่ on นะครับ ดูว่าไฟหน้าปัดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มีเสียงมอเตอร์ตัวปั๊มติ๊กทำงานไหมนะครับถ้าหากทำงานก็ถือว่าแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับ แต่ถ้าหากไม่แน่ใจก็เอามัลติมิเตอร์เนี่ยไปวัดดูนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือกี่โวลต์นะครับถ้าหากมีสิบสองโวลต์ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าแบตเตอรี่ยังมีใช้ได้ปกตินะครับ สองก็ไปเช็คที่ตัวไดสตาร์นะครับดูว่าไดสตาร์ของเราเนี่ยมีปัญหาไหมนะครับการเช็คก็ ถอดตัวรีเลย์ออกนะครับเพื่อเราเนี่ยจะได้สตาร์ทโดยไม่ผ่านตัวรีเลย์นะครับก็คือจะสตาร์ทผ่านตัวแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ พอเราถอดตัวรีเลย์ได้แล้วนะครับก็ดูที่ปลั๊กของรีเลย์นะครับก็จะมีสายไฟสองเส้นที่เป็นเส้นใหญ่นะครับจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเราก็เอาอะไรมา จ้ำระหว่างสองสายนี้เข้าด้วยกันนะครับผมก็จะเอา คีมตัวนี้นะครับในการจำนะครับหรือจะเอาสายไฟบ้านที่เป็นทองแดงแข็งก็ได้นะครับก็หาอะไรที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับก็มาจ้ำสองสายนี้เข้าด้วยกันได้เลยนะครับดูว่าตัวไดสตาร์ของเราเนี่ยทำงานหรือเปล่านะครับถ้าหากไดสตาร์ทำงานแล้วก็สตาร์ทรถติดเนี่ยแปลว่าไดสตาร์ทของเราเนี่ยยังใช้งานได้ปกตินะครับ ข้อแม้ก็คือถ้าเรา jump start แล้วก็รถสตาร์ทติดแล้วนะครับก็ถอดตัวจัมออกได้เลยนะครับอย่าไปแช่นะครับเดี๋ยวตัวมอเตอร์ไดสตาร์ทเนี่ยมันจะไหม้นะครับ ต่อไปก็ไปเช็คที่ตัวรีเลย์นะครับดูว่าตัวรีเลย์เนี่ยมันเสียหรือเปล่านะครับวิธีเช็คก็เอาสายไฟสองเส้นไปคีบที่ตัวแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ของเราได้เลยนะครับก็คีบบวกลบได้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปแตะที่ขั้วของรีเลย์ได้เลยนะครับ ดูว่าตัวรีเลย์เนี่ยมันทำงานไหมนะครับ ที่ตัวรีเลย์ก็จะมีสี่ขั้วนะครับ ก็ไปจิ้มที่ตัวเรียกว่าตัวที่ข้างล่างนะครับ เป็นตัวที่เล็กกว่านะครับ ก็จิ้มดูนะครับว่ารีเลย์มันจะมีเสียงทำงานไหมนะครับ พอเราเช็คแล้วนะครับว่าตัวรีเลย์เนี่ยมันทำงานปกตินะครับ ก็ไปเช็คขั้วใหญ่ของตัวรีเลย์ด้วยนะครับ ว่าตอนที่รีเลย์ทำงานเนี่ยมันแตะถึงกันหรือเปล่านะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยตั้งไว้ที่ย่านเสียงนะครับ แล้วก็เอาสายไฟของมัลติมิเตอร์ไปแตะที่ขั้วใหญ่ของ รีเลย์นะครับ อาจจะสลับซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวขั้วบวกขั้วลบเนี่ยไปแตะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือให้ตัวรีเลย์เนี่ยมาทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าหากตัวหน้าสัมผัสใหญ่มันแตะถึงกันเนี่ยตัวมัลติมิเตอร์ก็จะร้องจะมีเสียงออกมานะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าตัวรีเลย์เนี่ยไม่ได้เสียแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ตัดปัญหาตัวรีเลย์ออกได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องมาเช็คที่ตัวสวิตช์นะครับ ถ้าปกติก็คือถ้าเรากดสวิตช์สตาร์ทเนี่ยจะมีไฟสองโวลต์มาที่สายไฟสองเส้นนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กของ รีเลย์นะครับที่เป็นสายเส้นเล็กนะครับ วิธีเช็คก็ตั้งตัวมัลติมิเตอร์เนี่ยไปที่โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็เสียบไว้ที่สองเส้นนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็บิดกุญแจไปที่ on แล้วก็กด start ได้เลยนะครับ ถ้าหากไม่มีไฟสองโวลต์มาเนี่ยแปลว่าสวิตช์อาจจะมีปัญหา หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ตัวสายไฟเนี่ยมันขาดนะครับ อันนี้ก็จะปวดหัวหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสายไฟขาดนะครับ ก็คือเราจะต้องไล่ระบบไฟนะครับว่ามันขาดตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดสวิตช์สตาร์ทแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีไฟสองโวลต์มาเลี้ยงนะครับ แปลว่าสวิตช์ต่างๆอาจจะปัญหา ไม่ก็ตัวสายไฟอาจจะขาดนะครับ สำหรับรถออโต้นะครับ ก็จะมีอยู่สวิตช์หลายตัวเลยนะครับ อย่างเช่นสวิตช์กำมือเบรก สวิตช์ stand แล้วก็เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ เป็นระบบความปลอดภัยของรถออโต้นะครับ ก็เราก็ต้องเช็คทั้งสามสวิตช์เนี่ยว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ตัวแรกผมก็จะเช็คที่ stand ข้างนะครับ วิธีเช็คก็เอา stand คู่ลงมานะครับ แล้วก็สตาร์ทรถสตาร์ทด้วยเท้านะครับ แล้วก็เอา stand ข้างลงมานะครับ ถ้าหากเอา stand ข้างลงมาแล้วรถดับแปลว่าสวิตช์ยังไม่มีปัญหายังใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์เบรกหลังนะครับ ก็กำเบรกนะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวจะมีปุ่มกดอยู่นะครับ ถ้าหาก สามารถกดได้มีการให้ตัวอยู่นะครับ ก็แปลว่าสวิตช์ยังใช้งานปกตินะครับ ถ้าหากแข็งไม่สามารถกดได้เนี่ยก็แปลว่าสวิตช์เนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ส่วนสายไฟเบรกหน้านะครับ ผมก็จะจ้ำสองสายเนี่ยเข้าถึงแบบนี้เลยนะครับ โดยใช้สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า สายไฟสองเส้นเนี่ยมันต่อถึงกันนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวสตาร์ทนะครับ ผมก็จะจ้ำตรงแบบนี้เลยนะครับ บิดกุญแจไปที่ on กำมือเบรกหลังนะครับ ดูว่าไฟสิบสองโวลต์มาหรือยังนะครับ ตอนนี้ไฟสิบสองโวลต์ก็ยังไม่มานะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่ตัวสายไฟอาจจะขาดนะครับ อันนี้ก็ต้องไล่ระบบดูนะครับว่าสายไฟมันจะขาดตรงไหนนะครับ พอไล่สายไปสักพักนะครับ ก็จะเห็นความผิดปกติตรงนี้นะครับ คือจะเป็นสายไฟเบรกหลังนะครับ มันเปราะมันหักแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟมันกับสายไฟขาดข้างในนะครับ ผมก็จะลองตัดสายไฟเนี่ย จ้ำตรงโดยไม่ผ่านสวิตช์นะครับ ดูว่าจะมีไฟสิบสองโวลต์มาเลี้ยงหรือยังนะครับ ตอนนี้ไฟก็มาแล้วนะครับ ก็มา สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ อันนี้ก็ดูแล้วนะครับว่าสาเหตุก็คือเกิดจากตัว สายไฟสวิตช์กำเบรกหลังเนี่ยมันขาดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบทุกอย่าง รีเลย์แล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ ให้มันเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็จะลองสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้รถคันนี้ก็สามารถสตาร์ทมือได้แล้วนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ สรุปว่ารถคันนี้ก็คือ ตัวสายไฟสวิตช์ไฟเบรกหลังนะมันขาดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้ออะไหล่มาใส่นะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนก็คือต่อไฟตรงนะครับ อะไหล่ก็จะมีขายในร้านค้าออนไลน์หรือว่าร้านค้าอะไหล่ทั่วๆไปได้เลยนะครับ ราคาก็ประมาณ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาทสำหรับอะไหล่เทียบนะครับ ถ้าเป็นศูนย์ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ สำหรับรถท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มีรถอาการเสียประมาณนี้นะครับ ก็คือสตาร์ทเท้าติดสามารถขับได้ตามปกติ แต่ว่าสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ ก็ลองเป็นแนวทางในการซ่อมดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง bananadiy ด้วยนะครับ ถ้าหากมีข้อติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ